ตู้สีขาว8ตอง5จอดซ้ายด้วยตู้สีขาว ตู้สีขาว8ตอง5จอดซ้ายด้วย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้Joelife Thailand จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปชมปฏิบัติการการจับกลุ่มกลุ่มกระบวนการค้ายาเสพติดครับวันนี้ตำรวจทางหลวงขอนแก่นที่มีการจับกลุ่มและก็ตรวจยึดยาเสพติดซึ่งเป็นยาบ้าได้เกือบ 2 ล้านเม็ดนะครับแล้วก็ยาไอซ์1กิโลกรัม คิดเป็นมูลค่ารวมกว่า 100 ล้านบาทครับเราไปชมปฏิบัติการกันครั้งนี้กันพร้อมๆกันเลยครับ
ตู้สีขาว8ตอง5จอดซ้ายด้วยตู้สีขาว ตู้สีขาว8ตอง5จอดซ้ายด้วย
1 2 3 4 5 6 6กระสอบใหญ่1 2 3 4 5 6 6กระสอบใหญ่ Y1
ก็สำหรับ พฤติการนะครับ ก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดตรวจยึดนะครับ ได้รับตอบแล้วก็ มีการพูดคุยกันครับ แล้วก็ ลักษณะของคนขับรถคันดังกล่าวนะครับ มีลักษณะท่าทางพิรุธ ตัวผู้ขับขี่นะครับคาดว่าจะหลบหนีไปบริเวณป่าอ้อยข้างทางนะครับ จากการตรวจสอบภายในรถนะครับ ก็ พบ
ไม่ จับผู้ต้องหาได้ด้วย
นะครับ สังเกตก็จะเป็นอักษร Y1 นะครับ แล้วก็มียาไอซ์1กิโลนะครับ จะบรรจุอยู่ใน ถุงปุ๋ยนะครับ แล้วก็มีถุงดำคลุมนะครับ สำหรับการโดยสาร ห้องโดยสารนะครับ ในรถของกลางนะครับ รถของกลางเอาผาดก็มีการใช้ ดึงเบาะที่นั่งตรงกลางออกนะครับ แล้วก็พับเบาะเพื่อให้มีพื้นที่ในการ
เดี๋ยวท่านเดินดูข้างล่างนิดหนึ่งครับผม
ครับ
ตอนนี้กลุ่มนี้กลุ่มบีกับกลุ่มที่เข้าไปอยู่
สลับกัน ตกหลุม
แต่ไม่รู้ว่าจริงๆมา
ทีนี้มันแบบเข้าทางที่เขาไม่เข้า